กรณีศึกษา ทำไมเสียง Kanya เป็น
YouTube รายการใหม่ 617 รายการ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Kanya คุณภาพต่ำ ไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็บอกว่า ก็เลือกเป็น Kanya คุณภาพสูงแล้วนี่
Google แตะสองครั้งเพื่อเปิด
นี่คุณภาพต่ำใช่ไหมใช่ใช่ใช่เลย เหตุมันเกิดได้หลากหลายแบบมากเลยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราลองไปเช็คอย่างที่เขานำเครื่องมาให้เราได้ลองเช็คดูเหมือนกันครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็
YouTube สตรีมมิ่ง การตั้งค่า รายการใหม่หนึ่งรายการ
เขาบอกว่าเนี่ย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ลองไปเช็คดูสิ ในการตั้งค่า VoiceOver เลือกแล้วนะ เลือกแล้วว่าเป็นเสียง Kanya คุณภาพสูงแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่การตั้งค่านะครับ อันนี้เป็นสื่อการเรียนรู้เพื่อทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้งาน VoiceOver บน iPhone นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่ากำลังบันทึกหน้าจอ
แล้วก็
แตะ Wi-Fi ไม่ได้เชื่อมต่อ ปุ่ม
เราไปหาเมนูที่ชื่อว่าการช่วยกันเข้าถึงกันครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
Bluetooth Cellular Hotspot การแจ้งเสียง โฟกัส เวลาหน้าจอทั่วไป ศูนย์ควบคุม ปุ่ม action จอภาพ หน้าจอ home การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
พอ1นิ้วปัดขวามาเจอการช่วยกันเข้าถึงแล้วนะครับ ให้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
การมองเห็น หัวข้อ
แล้วเราก็ปัดขวามาหรือปัดซ้ายย้อนกลับนะครับ แล้วแต่ว่าคุณโฟกัสอยู่ที่ไหน ตรงนี้ของผมต้องปัดขวา
Voice over เปิด ปุ่ม
หาเมนูที่ชื่อว่า voice over นะครับ เราก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
Voice over ปุ่มสวิตช์เปิด แตะสอง
เมื่อ voice over ปุ่มสวิตช์เปิดแล้ว
ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เราก็ปัดขวา มา
Voice over อ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกบนหน้าจอ
ปัดขวามาอีก
แตะหนึ่งครั้งเพื่อเลือก
ปัดขวามาอีก
แตะสองครั้งเพื่อให้สิ่งที่เลือกเรียนรู้เพิ่มเติม
ปัดขวาอีก
ลิงก์
เราไปที่หัวข้อที่ชื่อว่าเสียงพูดปุ่มกันครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์ ฝึกหัดใช้ Voice ความเร็วการอ่านออก ความเร็วการอ่านออก เสียงพูด ปุ่ม
ปัดขวามาจนเจอเสียงพูดปุ่มแล้วเนี่ย
ความเร็วเสียงพูด ปุ่ม
เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
เสียง Kanya ปุ่ม
เอาก็เสียงกัน อ๋อ เอ้า ไม่ใช่ Kanya คุณภาพสูงเหรอ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่เสียง Kanya ตรงนี้หน่อย
ถ่าย ถ่าย หัวข้อ
เราก็ปัดขวามา
เลือกอยู่ Kanya ขั้นสูง ปุ่ม
เอ้า ก็เลือกอยู่ Kanya ขั้นสูงเนี่ย เราก็จะมีตัวเลือกเป็น
นาริสา ปุ่ม
นาริสา
สิริ ปุ่ม
สิริแต่
สิริ ปุ่ม นาริส เลือกอยู่ Kanya ขั้นสูงปุ่ม
ปัดซ้ายย้อนกลับมาก็เป็น Kanya ขั้นสูงนี่นา1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ถ่ายถ่าย หัวข้อ
ปัดขวามา
Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์ ไม่มีการเลือกอยู่
ปัดขวามา
Kanya คุณภาพสูง ใช้ 61.2 เมกะไบต์
เอ้า
ไม่มีการทำงาน
ก็เลือกอยู่ Kanya คุณภาพสูงแล้วนี่เดี๋ยวลองปรับ ผมก็เอาแบบง่ายๆ ลองปัดซ้ายมา
Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์
เคาะที่ Kanya ใช้ 1.9
ไม่มีการทำงาน เลือกอยู่ Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์
อ้าว ตอนนี้ก็เลือกอยู่ เอ้า มันเสียงมันคุณภาพต่ำเลย แล้วปัดขวามา
Kanya คุณภาพสูง ใช้ 61.2 เมกะไบต์
เนี่ย ก็ดาวน์โหลดมาแล้วนี่นะ
ไม่มีการทำงาน
ก็1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้สิ
เลือกอยู่ Kanya คุณภาพสูง ใช้ 61.2 เมกะไบต์
อ้าว ก็เลือกอยู่ Kanya แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนก็ได้ลองบอกว่างั้นลองลบ ลบดูสิเดี๋ยวผมก็ปัดซ้ายมาที่กัน
Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์
ยาคุณภาพต่ำก่อนนะครับ1นิ้วแตะ 2ครั้งปุ๊บ
ไม่มีการทำงานเลือกอยู่ Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์
เราไปเลือก Kanya คุณภาพต่ำก่อนแล้วปัดขวามาที่ Kanya คุณภาพสูง
Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
แล้วก็ปัดขึ้น
เปิดการตั้งค่าแต่ละเสียงตัวอย่างการอ่านออกเสียงลบ
ปัดขึ้น ปัดขึ้น ลบเลยนะลบเลยไหมลบเลยนะ1นิ้วแตะ2ครั้งลบปุ๊บ
การทำงานที่ทำลบ
ลบแล้ว
ดาวน์โหลด Kanya คุณภาพสูง
เขาก็จะขึ้น
55.5 เมกะไบต์ปุ่ม
ให้เราดาวน์โหลดใหม่ผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งดาวน์โหลดใหม่ปุ๊บ
เริ่มดาวน์โหลด Kanya คุณภาพสูงหยุดการดาวน์โหลด
เรา
Kanya คุณภาพสูง
ตอนนี้
55.5 เมกะไบต์
โหลดมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
หยุดการดาวน์โหลด Kanya เลือกอยู่หยุดการดาวน์โหลด Kanya คุณภาพสูง 55.5 เมกะไบต์ดาวน์โหลด 17%แล้วปุ่ม
17% อันนี้พอดีใช้
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะ 2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
4G เนาะ อาจจะ ไม่ค่อยเร็วเนาะ
ดาวน์โหลด 35% แล้ว
รอแป๊บหนึ่ง มันก็ควรจะหายนะคือ
ดาวน์โหลด 44% แล้ว
ลบเสียงไปแล้วแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่
ดาวน์โหลด 52% แล้ว
แต่ ถึงดาวน์โหลดมาแล้วก็ไม่หายหรอกครับ
ดาวน์โหลด 60% แล้ว
แต่เราลองทำตามที่เขาบอกดูบางครั้งก็
ดาวน์โหลด 68% แล้ว
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ดาวน์โหลด 77% แล้ว
ส่วนเรามองไม่เห็นแล้วสิบตาเห็นก็ลงมือทำกันเลย
ดาวน์โหลด 85% แล้ว
ใกล้เสร็จแล้วรอนิดนึงนะ
ดาวน์โหลด 93% แล้ว
93แล้ว93แล้ว
ดาวน์โหลด 100% แล้ว Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
ดาวน์โหลด 100% แล้ว นี่ ยังเสียงคุณภาพต่ำอยู่เลยเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ Kanya คุณภาพสูง
เลือกอยู่ Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
อ้าวก็ยังเป็นเสียงคุณภาพต่ำอยู่แต่เราก็เลือกอยู่
เลือกอยู่ Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
อุ้ย
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะ 2ครั้ง
เราลืมตัวอันนึงไหม เราลืมอันนึงไหมครับเพื่อนๆ ตัวหมุนภาษาครับ ตัวหมุนภาษาลองหมุนสิ
แก้ไข
แก้ไข
อธิบายภาพเปิด
อธิบายภาพ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
ตัวบรรจุ
ตัวบรรจุ
การเรียนรู้หน้าจอปิด
การเรียนรู้หน้าจอ
เสียงเปิด
เสียง
การหลบเสียงเปิด
การหลบเสียง
ความเร็วการอ่านออกเสียง 70 คำ
ความเร็ว คำ
ตัวอักษร
ตัวอักษร
การดำเนินการเปิดใช้งานแก้ไข
การดำเนิน แก้ไข
อธิบายภาพเปิด
อ้าววนกลับมาไม่มีครับ ตัวหมุนภาษา ไม่อยู่ในตัวหมุนภาษา โอ้ อันนี้เรื่องราวเริ่มซับซ้อนแล้ว พอถึงตรงนี้ครับ ผมก็เลย ถึงบางขุนนนท์บางขุนเทียน บางประกอบ บางอ้อครับ อ๋อโอกาสสูงเลยที่ ตัวหมุนภาษา จะไปอยู่ที่ตัวหมุนภาษาไทยไทยปกติและเป็นไทย Kanya คุณภาพต่ำและ ถึงแม้ว่าตัวหมุนตัวหมุนภาษาไม่ได้อยู่ที่ค่าเริ่มต้นคือไทยไทยที่เป็น Kanya คุณภาพสูง ดังนั้นเดี๋ยวเราลองกดปุ่มย้อนกลับมาดูก่อนครับ
ทายปุ่มย้อนกลับ ทายปุ่มเลือกอยู่ Kanya ขั้นสูงปุ่ม
ที่คิดออกตอนนี้นะครับมี2ทางเลือกคือ 1 ไปเช็คตัวหมุนภาษาก่อน 2 ไปเพิ่มตัวหมุนภาษามาไว้ในโรเตอร์นะครับผม แหมโอเค คราวนี้พอเราย้อนกลับออกมาเราจะอยู่ในเสียงพูดของ VoiceOver นะครับ เราปัดขวาไปที่ตัวหมุนภาษาที่เป็นหัวข้อกันครับ
นาริสาสิริสิริปุ่ม
ต้องย้อนอีกต้องย้อนอีกทีนึง
เสียงพูดปุ่มย้อนกลับ
ย้อนกลับอีกทีนึง
เสียงพูดเสียง Kanya ปุ่ม
ดังนั้นนะครับ ตอนนี้คุณถ้าจะเข้ามาตรงนี้ที่เดียวกับผมเนี่ยมาที่การตั้งค่ามาที่การช่วยกันเข้าถึงมาที่ voice over แล้วมาที่เสียงพูดพอเข้ามาที่เสียงพูดแล้วแต่ของเราเนี่ยเข้าไป2ลึกเข้าไปอีก2ชั้น2ชั้นเราก็เลยกดย้อนกลับออกมานะครับ พออยู่ในเสียงพูดเนี่ยเราปัดขวามา
การออกเสียงระดับเสียงระดับเสียงสูงต่ำ
ไปที่ตัวหมุนภาษา
50% เปลี่ยนระดับเสียงตรวจหาภาษา voice over จากภาษาของตัวหมุนหัวข้อ
นี่ครับภาษาของตัวหมุนครับปัดขวามา
อังกฤษสหรัฐเซอร์มันเทอร์ปุ่ม
อังกฤษสหรัฐ
ไม่มีการทำงาน
ปัดขวามา
ไทยไทย Kanya ปุ่ม
นี่ไง
ไม่มีการทำงาน
น่าจะเพิ่มตัวหมุนภาษาของตัวหมุนไว้เป็นไทย Kanya และเป็น Kanya คุณภาพต่ำอยู่ เราก็เปลี่ยนที่ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ
อังกฤษไทยไทย Kanya ปุ่ม
ไทยไทย Kanya ครับ
ไม่มีการทำงาน
1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปที่ไทยไทย Kanya นี่ตรงภาษาคุณปัดขวามาจนเจอ
อังกฤษภาษาของตัวหมุนหัวข้อ
แล้วลองปัดขวามา
อังกฤษไทยไทย Kanya ปุ่ม
ไทยไทย Kanya เนี่ย
ไม่มีการทำงาน
เข้าไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคุณภาพสูงด้วยจะดีที่สุดครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
ความเร็วการอ่านออกเสียงหัวข้อ
พอเข้ามาครับ ปัด
สิริปุ่ม
เดี๋ยวเราต้อง
เสียงพูดไทยไทยหัวข้อ
ปัดขวามาที่
ไทยไทยหัวข้อเลือกอยู่ Kanya ปุ่ม
เลือกอยู่ Kanya นะครับเคาะเข้าไปปุ๊บ
ไทยไทยหัวข้อ
แล้วก็ปัดมาที่ Kanya คุณภาพสูง
เลือกอยู่ Kanya Kanya คุณภาพสูงเลือกอยู่
นี่ไง
Kanya ใช้ 1.9 เมกะไบต์
เพราะว่าภาษาของตัวหมุนเลือกเป็นตรงนี้ไว้ก็เลยเป็นอย่างนี้ปัดขวามา
ไม่มีการทำงาน Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
การแก้วิธีที่หนึ่งครับตรงนี้เลยครับให้มาเลือกภาษาของตัวหมุนไทยให้กลายเป็นไทย
ไม่มีการทำงาน
Kanya ธรรมดาเป็น Kanya คุณภาพสูง
เลือกอยู่ Kanya คุณภาพสูงใช้ 61.2 เมกะไบต์
นี่ไงเสียงกลับมาใสเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปทำวิธีการที่2เพิ่มด้วยดีกว่าเพราะว่า เราจะได้ใช้ภาษาของตัวหมุนได้กดย้อนกลับออกมาก่อนครับ
ไทยไทยปุ่มย้อนกลับ
กดย้อนกลับครั้งที่ 1 ปัดซ้ายมาที่ปุ่มย้อนกลับแล้วกดย้อนกลับครั้งที่1แล้วก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่มย้อนกลับ
ไทยไทยเลือกอยู่ Kanya ขั้นสูงปุ่ม เสียงพูดปุ่มย้อนกลับ
เสียงพูดปุ่มย้อนกลับกดปุ่มย้อนกลับครั้งที่ 2
เสียงพูด ไทยไทย Kanya ปุ่ม
แล้วก็
ไม่มีการทำงานอังกฤษสหรัฐภาษาของตัวหมุนหัวข้อ
ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
voice over ปุ่มย้อนกลับ
voice over ปุ่มย้อนกลับครั้งที่ 3 ย้อนกลับ 3ครั้งละ
voice over เสียงพูดปุ่ม
คราวนี้ครับ เมื่อเรากดย้อนกลับออกมา3ครั้งเราจะอยู่ในการตั้งค่าการช่วยกันเข้าถึงและอยู่ใน voice over ตามปกตินะครับเราจะไปนำภาษาของตัวหมุนที่ ไม่รู้ว่ามันหายไปเองหรือไม่รู้ว่ามีคนเอาของเราออกไปไหมก็1นิ้วปัดขวามาที่ภาษา
อักษรการเรียนรู้ voice over ปุ่ม
ตัวหมุนตัวหมุนตัวหมุน พอเราอยู่ใน voice over เนี่ยครับปัดขวามาเรื่อยๆตัวหมุนนะครับพอเจอตัวหมุนแล้ว1 นิ้วเนี่ย
การแสดงรายละเอียดเสียงปุ่มคำสั่งตัวหมุนปุ่ม คำสั่งตัวหมุนปุ่ม
1นิ้วแต่2ครั้งที่ตัวหมุนนะครับ
สิ่งที่เลือกของตัวหมุนปุ่ม
แล้ว จะมีเมนูนี้แหละครับ สิ่งที่เลือกของตัวหมุน แต่ถ้าใครไม่เจอให้ปัดซ้าย
ตัวหมุน หัวข้อ
หรือปัดขวา
สิ่งที่เลือกของตัวหมุน ปุ่ม
หาสิ่งที่เลือกของตัวหมุนนะครับ ถ้าเจอแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้ง สิ่งที่เลือกของตัวหมุน
เลือกอยู่ ตัวอักษร ไม่มีการทำงาน
แล้วคราวนี้เมื่อเข้ามาในสิ่งที่เลือกของตัวหมุนนะครับ iOS 17 iOS 18 จะเปลี่ยนชื่อเป็นสิ่งที่เลือกของตัวหมุนแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครใช้ iOS 16 15 ขอกดที่ตัวหมุนเขาก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ พอคุณเข้ามาไม่ว่าจะเป็น iOS 17 หรือ iOS 18 เข้ามาในตัวหมุนและสิ่งที่เลือกของตัวหมุนแล้ว ให้ปัดขวาไปเรื่อยๆ หาคำว่าภาษาเขาจะไม่ได้เลือกอยู่นะครับ ปัดไปเรื่อยๆ
เรียงตัวอักษรใหม่เลือกอยู่คำเรียงคำใหม่ เลือกอยู่ บรรทัด
ปัดไปเรื่อยๆจนเจอ
ไม่เรียงบรรทัดเลือกอยู่ การเลือกตัวหนังเรียงการ เลือกอยู่ ความเร็วการอ่านออกเสียง
อีกไกลเลยครับ
ไม่มีการทำงาน
เราจะหาภาษากันครับ
เรียงความระดับเสียง เรียงระดับ เลือกอยู่ การหลบเสียง เรียงการ เครื่องหมายวรรคตอน เรียง เลือกอยู่ เสียง ไม่มี
ผมจะใช้ปัดทีครั้งที่1ครั้งที่2ต่อเนื่องอะครับ
เรียงเสียง คำอธิบาย
เนี่ยครับครั้งที่1 ครั้งที่ 2 นี่ปัด
ไม่มีการเรียงคำภาษา ไม่มีการทำงาน เรียงคำคำอธิบาย
ต่อจาก ของผมต่อจากคำอธิบายเนี่ยผมปัดขวามา
ไม่มีการทำงาน เรียงคำอธิบายใหม่ ภาษา
ภาษานะครับถ้าเจอภาษาแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาบอกว่า
เลือกอยู่ ภาษา
เลือกอยู่ภาษานะครับหลังจากนั้นเราโฮมออกมาเลยครับ
การตั้งค่า รายการ YouTube รายการใหม่ 617 รายการ
แล้วก็คราวนี้หมุนโรเตอร์ได้เลยครับ
อธิบายภาพ เปิด เริ่มต้น ตัวบรรจุ ภาษา ไทย ไทย
นี่มาแล้วนี่ไงภาษาอยู่ที่ภาษาไทยไทยให้ปัดขึ้นหรือปัดลง
English, US.
ปัดขึ้น
ไทย ไทย ค่าเริ่มต้น
ให้กลับมาอยู่ที่ไทยไทยค่าเริ่มต้นผมว่าก็จะดีกว่าเนาะแต่ว่าเรื่องของตัวหมุนภาษาเนี่ยมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะแต่เพียงแค่ว่า เราให้อยู่ค่ามาตรฐานไว้
ไทย ไทย ค่าเริ่มต้น
เนี่ยไทยไทยค่าเริ่มต้นมันก็จะเป็นมาตรฐานกลางแล้วกันแล้วคราวนี้ก็หมุนโรเตอร์เพื่อหนีไป
เสียง เปิด
เนี่ย เราหมุนโรเตอร์มาที่
ภาษา ค่าเริ่มต้น
ภาษาของตัวหมุนนะครับภาษาของตัวหมุนแล้วก็ปัดขึ้นปัดลงให้เป็น
English, US.
ไทย ไทย ค่าเริ่มต้น
สำหรับคนใช้เมนูไทยนะครับก็เป็นไทยไทยค่าเริ่มต้นแล้วก็หมุนโรเตอร์เพื่อไปที่ตรงอื่น
เสียง เปิด
เนี่ย
การหลบเสียง เปิด
ไปที่ตัวอักษรดีกว่า
ความเร็วการอ่านออกเสียงคำ ตัวอักษร
เนี่ยอยู่อย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปปัดโดนเมนูอื่นๆอีกนะครับ ก็เป็นกรณีศึกษาที่นำมาฝากกันใครเจอแบบนี้ก็ ลองนำไปช่วยเหลือเพื่อนๆท่านอื่นได้นะครับสำหรับบริการหมอคอมก็ ให้บริการมีนัดกับหมอเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเจอเคสกรณีก็นำมาแบ่งปันฝากกันนะครับว่ามีกรณีแบบนี้เจอด้วยก็อยากให้เพื่อนๆได้ ลองดูว่าถ้าเจอคล้ายๆกันก็แก้ไขแบบนี้ได้นะครับบริการหมอคอม1414 plus นะครับให้บริการ ในผ่านสายด่วนนะที่ตอบปัญหาเรื่อง IT ผ่านสายด่วนหมายเลข1414 กดเลยนะครับเมนูหลักกด9และกด1ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงหรือถ้าใครติดขัดเรื่องอื่นๆอยากนำอุปกรณ์มาให้ช่วยดูแลก็โทรนัดกันได้ผ่านบริการหมอคอมนะครับ กับบริการมีนัดกับหมอนะครับในเวลาอื่นๆที่ไม่ใช่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับก็เอาเครื่องเข้ามาให้ดูเพื่อพอช่วยแก้ไขให้ได้นิดๆหน่อยๆก็จะดีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราด้วย นะครับกับ 1414 Plus วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม